สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการซอกแซกรายการสารคดีท้องถิ่นที่ไม่ธรรมดานำเสนอผลิตภัณฑ์สินค้ารวมถึงกิจกรรมและอาชีพที่น่าสนใจของคนเมืองกาญจน์โดยผมปิงปองศาสตราถาวรศิรินะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาที่อำเภอบ่อพลอยจังหวัดกาญจนบุรีครับซึ่งวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมาเที่ยวชมแล้วก็มาเยี่ยมไร่คุณมนนะครับซึ่งที่นี่เปิดเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยนะครับเราจะได้มีโอกาสมาชมวิธีการทำนะครับหรือว่ามาสัมผัสสินค้านะครับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่พี่มนต์บอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดเลยไม่น่าเชื่อเหมือนกันว่าเมืองกาญจน์ก็มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วก็มีประโยชน์มีคุณค่านะครับรวมถึงได้นะครับประโยชน์กับร่างกายด้วยนะครับวันนี้มาไกลนิดหนึ่งผมเลยได้รถคู่ใจคันนี้ที่พาผมมานะครับวันนี้เรารู้ว่าบรรยากาศรอบๆจะเต็มไปด้วยต้นไม้ธรรมชาติผมเลยต้องเอารถคันนี้มาครับเดี๋ยวตอนนี้คุณจะต้องขออนุญาตนะครับเข้าไปหาพี่มนตอนนี้เข้าไปชมนะครับไร่คุณมนพร้อมๆกันรวมถึงวันนี้เนี่ยเราจะได้มี ผลิตภัณฑ์อื่นๆที่ให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วยแต่แน่นอนว่า น้ำมันงาพลาดไม่ได้วันนี้สินค้าตัวใหม่ล่าสุดดีที่สุดในจังหวัดกาญครับโอเคเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตล็อกรถก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวรถหายช่วงนี้น้ำท่วมฮะเดี๋ยวต้องล็อกขออนุญาต โอเคครับ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เข้าไปข้างในครับ